สวัสดีค่ะ Meet Tina นะคะนี่อาจารย์ทีน่าหรือก็อ่าที่ CMUL นะคะอ่าคลิปวันนี้ด่วนด่วนจริงๆค่ะ เพราะว่าวันนี้เมื่อสามชั่วโมงที่แล้วไบเดนเพิ่งแบบประกาศว่าเขาเนี่ยเปิดไฟเขียว ให้ยูเครนใช้อาวุธ missiles ของ United States เพื่อไป bomb attack Russia อืมอันนี้ serious นะคะ เพราะว่ามีเหรอที่อ่าอ่ารัสเซียเนี่ยเขาจะยอม นะคะ อันนี้นะจะเป็นเหตุผลที่ว่า <coughs> อาจารย์เคยพูด หรือว่าหลายๆคนก็เคยพูดเกี่ยวกับสงครามครั้งที่สามที่ว่าจะเกิดนะคะ เรื่องด่วน และถ้าทำตามโหราศาสตร์ เดือนนี้เดือนหน้า และปีที่ปีหน้ายิ่งเป็นแบบ seriously อ่าอ่า อ่า difficult นะสำหรับหลายคน อืมเพราะฉะนั้นอันนี้มันเหมือนกับเกิดขึ้นจริง ๆ เลยนะ ตามที่เรา predict กันเอาไว้ ตามที่หลายคนเห็นอ่าแล้วก็พวกโหราศาสตร์ก็เห็นกันหมด พวก channeler ก็เห็นกันหมดนะคะ ซึ่งมันจะ move ไปทางนั้นเลยนะคะตอนนี้ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมามันจะเป็นยังไงอ่ามันก็จะอาจจะเป็นผลที่ว่าทำให้อ่าประเทศต้องมีการที่ว่า draft โดยเฉพาะคนที่ว่าอยู่ในอเมริกาเนี่ยอ่าเด็กผู้ชายก็ต้องเขาจะเอาลูกผู้หญิงด้วยนะ ไปเข้าไปสมัครเป็นทหารกัน แต่ถ้าเกิดเรา เราก็เราก็ว่า อืม ไม่รู้นะถ้าเป็นอาจารย์ทีน่ามีลูกอาจารย์คงคง ไม่ให้สนับสนุนทางนี้นะ เพราะว่ามันมันจะไปสงครามเพื่ออะไร นะแต่อย่างว่าเป็นผลประโยชน์ของเขา เพราะฉะนั้นดูทางนี้สงครามเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นมากเลยล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาเข้าไป ใส่ bomb ในประเทศของเขาอะรัสเซียนี่ก็มีอาวุธเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วเขาไม่ยอมใครด้วยนะ อันนี้มันก็เหมือนถูก plan มาเรียบร้อยแล้วล่ะที่ว่าจะเกิดขึ้น นะคะ แต่ว่า บางทีเราก็ไม่เคยคิดนะมันจะมาเกิดในรุ่นชีวิตของเราที่เราจะมาอ่า witness เห็นประสบการณ์พวกนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอนาคตก็จะเป็นสิ่งที่ดี ซึ่งอ่า <coughs> มันจะต้องล้ม แต่ว่าอนาคตเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ว่ามี different timeline หลายอย่างเลยล่ะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งที่พวกเราจะทำได้นะคะ ก็คือการที่เราร่วมกันไหว้สวดมนต์เราสวดมนต์แล้วก็เห็นน่ะไม่ให้มีสงครามนะคะ แล้วก็เห็นคนเนี่ยรักกัน และมันจะ shift change นะคะ perception เพราะว่าการสงครามนี่ก็เป็นกระจกของทุกคนในทั่วทั่วโลกด้วย ความกลัวนะคะหลายอย่าง อันนี้อาจจะมีปัญหา <coughs> ถ้าเกิดพวกเราไม่รวมกลุ่มกัน และมีการที่ว่าสวดมนต์สิ่ง ส่งแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ เพราะช่วงนี้มันดูเหมือนเหมือนว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะ โดยเฉพาะเขาออกเป็นข่าวทางการเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้อาจารย์ก็แค่อยากจะมาแชร์สำหรับ บุคคลที่ว่าอาจจะอยู่อเมริกาแล้วไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ไม่ได้สุงสิงแล้วก็มาเข้ามาใน YouTube ของอาจารย์ หรือว่าอยู่ต่างประเทศ หรือว่าบางคนก็อยู่เมืองไทยละแต่ยังไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้นะคะเพราะพวกนี้บางทีมันหลายคนข้างนอกยังไม่รู้กัน แต่ว่าสงครามเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าไบเดนแต่ทำไมเขามาทำก่อนที่ว่าเนี่ยทำตอนที่ว่า president อ่า elected president มาทรัมป์เขาจะมาเป็น president ในเดือน อันนี้เป็นการที่เป็นการที่ว่าไม่ให้เขามีโอกาสได้เป็นอ่าอ่าอ่า president เพราะเขาจะทำทุกอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้มิสเตอร์ทีเนี่ยเป็น president เลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนเป็นเกมระหว่างเล่นในสองสองด้าน <coughs> นะคะ ซ้ายขวานะ แต่ว่ามันก็เป็นเกมที่ว่าอ่าอ่า อ่าเคยถูก <coughs> plan มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำให้คนกลัวขึ้นทำให้คนนี่แยกเป็นเป็นสองด้านทำให้คนแยกแตกกันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสมควรที่เราทำกันได้ก็คือการที่ว่า pray และให้สิ่งที่เกิดขึ้นอ่าอะไรก็ตาม มันจะเป็น beneficial หรือว่า benefit สำหรับทุกๆคนในทั่วโลก ไม่ใช่พวกอ่า elite หรือพวกกลุ่มเล็กๆ ที่ว่าจะเอาผลประโยชน์นะคะ อืม โอเคนะคะ เราก็ดูต่อไป อันนี้เป็นคลิปที่สั้น แต่เป็นคลิปที่ว่าจะมาแชร์เรื่องทางนี้เผื่อบางคนอาจจะไม่รู้ข่าวพวกนี้ อ่า แล้วก็คอยดูว่าถ้าเกิดมีสงครามเนี่ย มันก็มีสิทธิ์เลยครั้งนี้แหละที่จะมีการที่จะมา bomb ที่ United States อยู่ในแผ่นดินของมาอ่าของอ่า ยู เอส เอ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ ยู เอส เอ นี่เป็นสถานที่ไม่ safe เลย ครั้งนี้คิดว่าเกิดขึ้นครั้งก่อนอ่า World War หนึ่ง สอง นี่ไม่เคยที่ว่าจะมา bomb ที่ United States ยกเว้นที่ Pearl Harbor ในฮาวายแต่ครั้งนี้จะลงอยู่ตรงกลางของ United States ดูแล้วก็อ่า Pentagon มีสิทธิ์ใน East Coast นะคะ <coughs> แล้วก็ West Coast ด้วย Alright โอเคนะคะ แค่นี้จะมาแชร์แล้วอาจารย์ทีน่าก็จะมาเพิ่มต่อวันหลังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ